สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนจากกศน.อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู วันนี้จะพาทุกท่านได้มารู้จักกับ
อำเภอสุวรรณคูหา
พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ที่แรกที่เราจะพาทุกท่านไปชมก็คือสินค้าผลิตภัณฑ์ของชุมชน วันนี้ขอนำเสนอการสานตะกร้าจากเชือกมัดฟางค่ะ จากนั้นเราจะพาทุกท่านไปชมแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอสุวรรณคูหา นั่นก็คือวัดถ้ำสุวรรณคูหานั่นเองค่ะ วัดถ้ำสุวรรณคูหาเป็นวัดร้างโบราณตามหลักศิลาจารึก สร้างเมื่อพุทธศักราช 932 วัดถ้ำสุวรรณคูหาเป็นวัดร้างโบราณตามหลักศิลาจารึก สร้างเมื่อพุทธศักราช 932 โดยพระชัยเชษฐาธิราชกษัตริย์ประเทศลาวเป็นผู้สร้าง แต่ภายหลังกลายสภาพเป็นวัดร้าง ต่อมาประชาชนได้มาบูรณะ และสร้างขึ้นใหม่เสร็จเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2467 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2521 จนถึงปัจจุบัน เป็นไงบ้างคะ สวยงามไหมเอ่ย ที่สุดท้ายเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับประเพณีที่ถือว่าเป็นประเพณีประจำอำเภอสุวรรณคูหา นั่นก็คือประเพณีบุญข้าวจี่ยักษ์นั่นเอง บุญข้าวจี่ยักษ์เป็นประเพณีเดือนสาม ซึ่งเป็นความเชื่อตามฮีต12 ของชาวอีสาน เป็นการทำบุญหลังจากที่ได้ข้าวใหม่ ชาวบ้านจะทำข้าวจี่โดยใช้ข้าวเหนียวใหม่ นึ่งจนสุก เคล้าเกลือแล้วย่างไฟจนเกรียมหอม ก่อนเอามาทาด้วยไข่ไก่ที่ตีไว้จนทั่ว แล้วนำไปย่างต่อจนสุก การทาไข่จะทาไข่แล้วย่างสลับไปมา3ครั้ง เมื่อได้ข้าวจี่ทาไข่ที่หอมกรุ่นแล้ว จะนำน้ำอ้อยมาใส่ในรูถอดไม้ไผ่ออก ก็จะได้ข้าวจี่ทาไข่ที่มีรสชาติอร่อยหอมหวาน เป็นไงบ้างคะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ และยังมีผลิตภัณฑ์ของชุมชน สถานที่ท่องเที่ยว และประเพณีอีกมากมายของอำเภอสุวรรณคูหาที่สวยงามรอให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมกันนะคะ เป็นไงบ้างคะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ ยังจะมีผลิตภัณฑ์ชุมชน สถานที่ท่องเที่ยว และประเพณีอีกมากมายของอำเภอสุวรรณคูหา ที่สวยงามรอให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมกันเยอะๆนะคะ วันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน และพบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณค่ะ